ก็ต้องค่อยเบิ่ง
ยำหอยแครง ปูเบลเลอร์เลย วันนี้เราจะกินอาหารเกาหลีกับอาหารซีฟู้ด
หอยจุ๊บ หอม
ว้าว อาหารเกาหลี อันนี้อาหารน้ำเกาอะไรเนี่ย แม่ครัวย่าง ว้าว แซ่บๆครับพี่น้อง
เปิดจังไหนอะเปิดบ่เป็น
เปิดโลดอันเปิดที่ใส่ อันนี้ซุปกิมจิ ปาด
ชิม อันยองสิเราต้องบอกว่าภาษาเกาหลีเขาเรียกอะไรชนแก้ว อันยองเหรอเขาก็ไม่ใช่ไปไป ใช่เหรอเออภาษาเกาหลีชนแก้วเขาว่าอะไรไม่รู้อันยองเอาสวัสดี เอาใหม่
โอเค แล้วก็จะใส่ซอส ใส่กิมจินิดนึง อ้าว
แซ่บแซ่บกับเบิ้งเลยพี่น้อง ซุปกิมจิหมดก่อนเพื่อนเลยจ้า แซ่บหลาย แซ่บอีหลี ปาด แต่พี่จอยเห็นแค่คอ โอเค เนื้ออันนี้เนื้อ แซ่บ อย่างเลย แซ่บปะ มันนั่นหรอบ่มันเก่งหรอบ่ปูดอง ต้องดองเร็วๆใหม่ๆมันน่ะแซ่บ ปาดแซ่บครับ ปาดกินสามคน กินสิ
เดี๋ยวรอบหน้า
คาซิอะโวคาโด
เราจะไปญี่ปุ่นกัน
โอเคค่ะ
รอบหน้าไปญี่ปุ่นบะเย็น
ไอ้ยา
เคยกินบอโซบะเย็นแซ่บเด้อ
เคยได้ยิน
ฮัลโหลหน่อยค่ะ ติ๊กค่ะ say hello หน่อย
หนูเขินนะ
หนูเขิน say hello หน่อยจอย เอา
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ